โอ้โห ตกแต่เช้า ตกแรงด้วย นี่ ไปทำงานกันครับ ใส่เสื้อกันฝนป่ะ
เป็นอีกหนึ่งวันที่ฝนตกแต่เช้า แล้วแม่งก็ตกแบบกวนตีนด้วย ก็ถามตัวเองว่าทำไมกูถึงไม่เอารถยนต์มาจะเปียกเพื่ออะไรเราตอนนั้นคืออยากได้ feel ตากฝนแบบขี่ชิลๆแต่มันไม่ได้ชิลไงมันมันเปียกอะแล้วก็เสื้อกันฝนก็เปียกเข้าหน้าเต็มๆเลย ตั้งแต่เอารถไปยกหน้าขึ้นสองนิ้วคือใช้ชีวิตลำบากชิบหาย รถเหมือนจะล้มอะเวลาจอดทุกทีแต่มันก็ไม่ล้มนะ แต่ feeling ในการขี่อะดีขึ้นเยอะเลยนะเพราะโช้คหน้ามันยุบตัวเยอะมากขึ้น แล้วเสื้อกันฝนที่ยักษ์ใส่อะมีเนเทก้านะสำหรับคนตัวใหญ่ oversize แบบเรา คนปกติก็ใส่เสื้อกันฝนแบบ oversize อยู่แล้ว แต่เราต้องหาเสื้อให้มัน oversize ขึ้นไปอีก แล้วเคยสั่งแบบคนทั่วไปใส่สุดท้ายก็ใส่ไม่ได้ ข้อเสียของคนตัวใหญ่คือหาเสื้อผ้าสวยๆแบบเขาอะใส่ยากมาก มันก็มีนะเสื้อสวยๆแต่ยักษ์ไม่ชอบ ยักษ์ชอบใส่สีดำมันง่ายดีเรียบๆดี ทางเข้าหลังร้านนะแทบจะเดินเข้าไม่ได้แล้ว มันเล็กเหรอเออกูตัวใหญ่ สวัสดี ยินดีเข้าสู่โหมดร้าน YAKCAMPING ร้านก็เปิดมา สอง ปีก็จะเข้าปีที่ สาม แล้วปีหน้าคำพูดที่ว่าลูกค้ามาก่อนเสมอนี่ก็คือเรื่องจริงฮะเพราะว่ายักษ์มาช้าเอง อารมณ์แบบว่ามาเปิดร้านก่อนช่วงแปดโมงแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาทีนึงก็ สิบเอ็ดโมงก็คิดอยู่ว่าทุกวันนี้กูทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ก็บอกเลยว่าร้านเราบริการทุกระดับประทับใจ ลูกค้ามาก่อนเสมอ ก็เป็นร้านอุปกรณ์แคมปิ้งเล็กๆในย่านศรีราชาที่อยากให้ทุกคนลองมาดู ดูทำไมก็ไม่รู้ เคยไหมสิ่งที่เราชอบแล้วเราทำมันสำเร็จอะแล้วเราทำมันได้อะคือมันภูมิใจนะเว้ย ใครจะไปคิดว่าเฮ้ยผมจะมีร้านอุปกรณ์แคมปิ้งได้ไงคือ จากจุดเริ่มต้นที่เคยทำไม้เกี่ยวอุปกรณ์แคมป์แล้วก็ชอบไปกางเต็นท์อะไรก็กลับมามาเปิดร้านแบบนี้ได้อาจจะพูดไปเรื่อยนะก็ฟังๆไปเถอะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย ยักษ์อะเริ่มเข้าวงการแคมป์ตั้งแต่สมัยโควิด เริ่มจากการเล่นตะเกียง Coleman ก่อนเลยตอนนั้นคือซื้อเยอะมาก และช่วงนั้นกล่อง top ไม้ Index มันฮิตมาก เราเฮ้ยน่าสนใจเลยอยากลองทำดู แถวโซนที่ยักษ์อยู่เขาจะขายไม้พาเลทกันเยอะใช่ไหมแล้วก็จะมีคนทำแบบว่าซอยไม้ขายเพื่อไปทำ top ไม้ทำโต๊ะแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยยักษ์ก็เริ่มจากซื้อไม้สำเร็จเพื่อมาทำลองทำ top กล่องก่อน งานรุ่นแรกก็คือแค่พอใช้ได้แต่ไม่สวยแต่ก็มีออเดอร์เข้ามานะตอนนั้นนะแล้วก็ทำขายไปเรื่อยก็เริ่มฝึกพัฒนาฝีมือ ก็เริ่มซื้อเครื่องมือเกี่ยวกับการทำไม้เพิ่มขึ้น จากซื้อไม้สำเร็จก็ลองซื้อมาตัดผ่าเองลองขัดดูอะไรอย่างเงี้ยคือยุคนั้นนะขายดีมากเลยนะ top ไม้กล่องทั้ง top ไม้ทั้งขากระติกทั้งโต๊ะแคมปิ้งคือขายดีสุดๆ แล้วตอนนั้นก็เริ่มเอาอุปกรณ์แคมป์มาลงไว้ในบ้าน พวกแก๊สซาลาเปาสมอไฟตะเกียงอะไรแบบนี้ก็มาลงไว้ที่บ้าน ช่วงนั้นลูกค้าก็มารับไม้หน้าบ้านบ่อยก็ลองเปิดเล็กๆดูเขาจะรู้จักเรา แล้วรู้สึกว่าตอนนั้นคลิปแรกที่ปังคือคลิปจุดตะเกียง Coleman สองร้อย เอ ที่ทำให้ยักษ์รู้ว่านี่แหละคือใบเบิกทางที่จะทำให้ทุกคนรู้จักเรา หลังจากนั้นยักษ์ก็ถ่ายคลิปมาโดยตลอดเริ่มจากงานไม้ที่เราทำขาย แล้วก็รีวิวอุปกรณ์แคมป์เล็กๆน้อยๆแล้วก็เริ่มมาเต็นท์แล้วคลิปที่พีคที่สุดตอนนั้นคือเต็นท์วิไดโด Instant L สีดำที่ซื้อมารีวิวหลังแรก ตอนนั้นเลยจับทางถูกเลยเลยทำคลิปรีวิวสินค้ามาแบบยาวๆ ช่วงนั้นทั้งงานไม้ง ทำคลิปคือปังมาก แล้วช่วงนั้นยักษ์ก็มีโอกาสได้ไปรีวิวร้านอุปกรณ์แคมปิ้งเปิดใหม่คือบุรพาแคมป์คือยักษ์เอา top ไม้ไปขายให้แกนั่นแหละ คือลงกี่ชุดไม่รู้ตอนนั้นอะของแคมป์ที่เกี่ยวกับงานไม้ตอนนั้นไปวางขายที่ร้านบุรพาแล้วก็เริ่มเอาสินค้าจากทางร้านมารีวิวเรื่อยๆ ซื้อบ้างอะไรบ้าง จนทำให้เรารู้จักและสนิทกันมากขึ้น จนกระทั่งเฮียหน่อยเจ้าของร้านถามว่ายักษ์มึงอยากเปิดร้านไหมไอ้เราก็เฮ้ยได้ดิเฮียในเมื่อโอกาสมาเราก็รีบคว้าไว้เลย การตัดสินใจวันนั้นทุกอย่างคือเร็วมาก คือบอกวันนั้นอีกวันนึงมาสร้างร้านเลยอะไรประมาณเนี้ย จุดเริ่มต้นก็มาจากตรงนี้แหละ เผื่อใครยังไม่รู้ แล้วยักษ์ก็เปิดร้านใช่ไหมแล้วยักษ์ก็ทำคลิปทำคอนเทนต์อะไรมาเรื่อยๆ ก็เลยทำให้ทุกคนรู้จัก YAKCAMPING มากขึ้น และนี่คือความฝันที่เป็นจริงที่ยักษ์ทำสำเร็จแล้ว และอีกอย่างนึงนะที่ยักษ์อยากจะทำอีกอันสุดท้ายก็คือทำรถตู้ camper van ด้วยที่ยักษ์มีรถตู้อยู่แล้วที่เอาไว้ใช้ทำงาน เราก็อยากได้รถ camper van สักคันหนึ่งเวลาไปเที่ยวหน้าฝนหรือว่าหน้าร้อน รถตู้ที่ยักษ์มีคือ Commuter หลังคาสูงนะคันนี้ผ่านล้านกิโลมาแล้ว คืออยากทำแบบว่าภายในแค่นอนได้แล้วก็ใช้ชีวิตได้ มีแอร์ มีแบต มีเตียงนอน มี awning ข้างรถ แต่ที่คิดไว้ในหัวเลยว่าปีนี้จะทำสีก่อนเลย สี two-tone ด้วย รอติดตามรับชมนะ แล้วภายในยักษ์ก็จะทำแล้วก็ออกแบบเอง ก็บอกไว้ก่อนสำเร็จไม่สำเร็จยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งคลิปก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากฝากร้านไว้ด้วยล่ะ
ก็ฝากร้าน YAKCAMPING ด้วยนะ หากท่านใดขาดอุปกรณ์แคมปิ้งหรือว่าต้องการปรึกษาอะไรก็สามารถเข้ามาที่ร้านได้เลย ก็ฝากไว้ด้วยครับ ไปแหละ บ๊ายบาย